คุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart GSM ซิมเดียวอยู่
เอาปีดีบ้างดีกว่าครับอาจารย์ครับปีหน้าปีไหนดี
ปีที่ถูกโฉลกกับปีเถาะมีปีจอปีมะแม่ปีกุล
ปีจอปีมาแม่ปีกุล
ปีจอปีมะแม่ปีกุล
ปีจอนี่ถูกโฉลกอันดับหนึ่ง รองลงมาก็มะแม่กุล
คือหมายถึงว่าปีจอเนี่ยคุณอยากจะทำอะไรคุณเริ่มทำไปเลย
อันนี้คือแบบภาพกว้าง
ภาพรวม
แต่ภาพเจาะลึกเลยเนี่ยต้องดูธาตุเขาอีกถ้าเขาเป็นธาตุดินหรือธาตุไม้ก็ปีหน้าไม่ดี
อ๋อมันต้องสัมพันธ์รวมกันทั้งหมด
ใช่ใช่ ทุกปีไม่ว่าเกิดปีอะไรอย่าง ปี53 54คนไหนธาตุดินธาตุไม้มีอุปสรรคหมด
ผมถามนิดหนึ่งอย่างปีระกาถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะที่อย่างคุณมดดำหรืออย่างทางหมอนิดบอกว่าต้องชงกันหนักๆเนี่ยมีสิทธิ์ถึงขั้นเสียชีวิตไหม
มีครับ
มีสิ
ทำยังไงก็ญาติ
ถึงขั้นนั้นเลย
ผู้ใหญ่อย่างน้อยญาติอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอย่างนี้
อืม
เอาโดยส่วนตัวได้ไหมขอพูด
เสียเงิน
อ่า
โดยส่วนตัวได้ไหมปีชงหนักๆนะมีรถหมดรถมีบ้านหมดบ้านจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมอยู่ดีๆโดนภาษีย้อนหลังมีคันหนึ่งก็รถก็คว่ำ
อ่าอ่า อ่า
จริงๆ
ทีนี้คนที่เกิดปีละกาเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวว่าชงอย่างไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ไม่ต้องกลัวครับอย่าตื่นเต้น
อืม
ถ้าหากว่าไป เสียเลือดไปบริจาคเลือด
บริจาคเลือด
นะ
ฮะ
แล้วเอาเสื้อผ้าเก่าชุดหนึ่งที่ไม่ใช้แล้วไปให้ทาน
อ่า
นะ ไปปล่อยปลา12ตัวใส่บาตร12องค์
เอาปากกามาหน่อยดิ
นะไม่ต้องไปให้หมอดูที่ไหนเขาหลอกแก้ดวงทำพิธี
เอาง่ายๆสำหรับเราขอได้อันนี้คือวิธีการสะเดาะเคราะห์ง่ายๆคือท่านผู้ชมที่เกิดปีหน้าปีที่โดนชงคือปี
ละกา
ปีละกา
ลองลงมาปีชวด
ระกา
แล้วก็ปีชวด
ลองลงมาปีชวด
แล้วก็สองอันนี้นะฮะ
อันนี้
สองปีนี้
สองอันนี้
นะครับ
วิธีแก้คืออะไร
หนึ่งบริจาคเลือด
หนึ่งไปบริจาคโลหิตให้ปล่อยปลาก่อน
ปล่อยปลาก่อน12ตัวใส่บาตร12องค์
แล้วก็ใส่บาตรให้ตรงกับวันเกิดคนไหนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสให้ใส่บาตรตรงกับวันเกิดอัน
อ๋อโอเค
เพราะ
นั้น
กี่องค์ฮะกี่องค์กี่องค์
อะไรครับ
12 องค์
12 องค์
12หมดเพราะอะไรต้องเป็นเลข12
ครับ 12เป็นราหูปล่อยออกซะ
อื
บางคนบอกราหูเป็นเลข8
ม
มันต่างกัน
อันนี้คือราหู12
ครับ
เพราะอะไรต้องการเจาะเลือดที่หมายถึงอะไรหลายๆท่านบอกอาจจะยังไม่รู้
ให้มันเสียเลือดเสียเนื้อ
อ๋อ
อ๋อการเจาะเลือดที่หมายถึงให้เสียเลือดเสียเนื้อ
แล้วเลือดอันที่เราบริจาคไปช่วยชีวิตอื่นได้
เหมือนเราต่ออายุไปเลย
หรือไปบริจาคลงศพอย่างนี้ได้ อย่างนี้
ถ้าเกิดบางคนเขาอาจจะแบบบริจาคเลือดไม่ได้เขากลัวอย่างเงี้ยฮะ
ไปจากลงศพ
ลงศพได้
แล้วก็เสื้อผ้าเก่าชุดหนึ่งไปให้ทาน
คือเอาง่ายๆเราให้ทานดีกว่าพูดง่ายๆให้ทาน
ให้ทาน
อย่างน้อยต้องมีเสื้อผ้าที่เราไม่ใช่แบบเก่ากึกเอาเสื้อผ้าที่
เอาต้องใส่ได้สิ
ต้องใส่ได้อะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
บางทีแบบโอ้
เขา
ไปทำพาคีรุ่งไม่ได้
อย่างนั้นไม่ได้หรอก
นะฮะอันนี้ถือว่า
อันที่หนึ่งอันที่สองปล่อยปลา12ตัวไม่ใช่ไปซื้อเขาบอกว่ามีเคล็ดก็ต้องไปช่วยจากตลาดเหรอฮะ
ใช่ครับผมไม่เขียนไว้ในเว็บไซต์หมดเลยว่า
เป็นยังไง ไหนเป็นยังไงครับ
ไปซื้อจากในตลาดที่เขาจะฆ่าจะแกงไปช่วยมา
ไปช่วยมา
นะ
อย่าไปซื้อที่เขาเดินขายกันตามริมถนน
ไม่ เราไม่ต้องไปเลือกว่าอย่าไปชี้ว่าตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนมีบุญตัวนั้นได้ออกมา
อ๋อเหรอฮะ
ก็เหมือนกับคนดวงคนไหนดีได้ดีปลาก็มีดวงสัตว์ทุกชนิดมีดวงนะ
เราต้องไปซื้อ
หมายังมี
เราต้องไปซื้อเองไหมฮะ
ต้องไปซื้อเอง
ถ้าเราไปได้เราไปเองแต่ถ้าไม่ได้ก็ให้คนอื่นซื้อมาให้เลย
เราไปซื้อปลาเอง ผมกลัวว่าผมไปซื้อปลาเองอย่างเงี้ย12ตัวแล้วไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยจะมองหน้าแล้วก็จะอาฆาตเราไหม
ถ้าเราไปเองได้จะดีที่สุด คุณปล่อย12ก่อนแล้วคุณมาเหมาทีหลังได้
อ๋อยังไงคือปล่อย12โลแทนได้ไหมฮะ
อ๋อ
หมดก็รวยมาก
มันผิดตำราของหลวงปู่
เอาปล่อยแค่ 12 ตัว
หลวงปู่หลวงปู่
ครับนี่เป็นตำราหลวงปู่ทองวัดลาดโยธา
อืม ฮะ
หลวงปู่ทองนี่ดังมากนะ
อ่าอ่า
ตำรานี้ผมได้มาเพราะท่านมาบอกอีก
ฮะ
นะผมไม่ก็ไม่รู้ท่านก็มาบอก
ฮะ มีข้อ3อีกไหมฮะ ข้อ2 ผม
ตักบาตร 12รูปนี่หมายถึงอะไรครับ
ตักมา12รูป
ตักบาตร12 รูป
ในวันที่ตัวเองเกิด
ตามหมู่บ้านเนี่ยตามหมู่บ้านเนี่ยพระมาไม่ถึงหรอกคุณต้องไปรอหน้าวัดตอนเช้าๆพระออกบิณฑบาต
อืม อืม
แต่พระเอาไปขายต่อหรือเปล่าฮะ
แล้วสั่ง
ไปฉันบาปจะไปคิดอย่างนี้อืม
เราให้ไปแล้วปล่อยเขา พระดีเราก็ได้บุญพระไม่ดีเราก็ทำทาน
อ๋อ
อย่าไปอคติ
มีอะไรอยากจะบอกเพราะหลายๆคนจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องปีชงพอสมควรมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหม
ก็ สำคัญตรงที่ธาตุอย่าดูที่ปีเกิดอย่าง ต้องดูว่าถ้าปีหน้าเนี่ยคนไหนเป็นธาตุไม้หรือธาตุดินเนี่ย เจอสองเด้ง
จะดูได้ยังไงธาตุที่จะดูยังไงครับ
ต้องดูที่วันเกิดแล้วมาดูปฏิทินจีนที่วันเกิดนั้นเขาจะมีบอกธาตุ
ครับ
ว่าคนนี้ธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้ แล้วก็มีสี่ฤดูห้าธาตุมีสี่ฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิ
แล้วจะไปเช็คได้จากที่ไหนนะฮะปฏิทินจีน
ปฏิทินจีนอย่างเดียว
อืม
คือการดูด้วยธาตุเนี่ยมันจะละเอียดแม่นยำมาก
อืม
คือจะบอกว่าปีจอดีกับปีเถาะ อย่างนั้นไม่ได้
อืม
มันต้องดูว่าธาตุเขาธาตุอะไร
อืม
นะถ้าธาตุเขาเป็นอริจากดีกับไม่ดี
ครับ อ๋อเหรอฮะ
อื
เพราะฉะนั้นไปพยายามไปหาปฏิทินจีนหรือหนังสือปฏิทิน100
ม
ปี มันจะมีปฏิทิน 100 ปีปฏิทิน100
ต้องของจีนนะ แล้ว
อืม
ปี
ต้องรู้จักภาษาจีนถึงจะ
ว่าเหรอฮะ
อืมอืม
แล้วเว็บไซต์ของอาจารย์นิดอะไรฮะ
เว็บไซต์ผมหมอนิด .com
เดี๋ยวเราขึ้นให้
www.mornid.com
หมอนิด .com นี่เราขึ้นให้อยู่นะฮะท่านผู้ชมไปติดตามกันขอบคุณมากๆแล้วก็ยินดีที่ได้เจอจริงๆครับผม
แล้วกัน mornid.com ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเที่ยวหน้าผมอยากให้ได้เวลามากกว่านี้
รายการเราจะได้เวลาเพิ่มขึ้นไหมฮะ ถามกันในรายการเลย
ถ้าปีนี้เหรอ
ปีหน้าสิฮะ
เอาปีหน้าก็คิดว่าคงยังไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่
ยังไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ เอาโอเคฮะ
ยังจะอยู่ไหมฮะ
ไม่น่าถามเลย
ยังจะอยู่ไหมฮะ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหม
อยู่
อยู่นะฮะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับอยากจะขอขอบพระคุณอีกสักครั้งสำหรับอาจารย์นิดนะครับวันนี้
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แวะเวียนมารายการก่อนปีใหม่จีนเรามาพูดคุยกันใหม่
ครับผม
เดี๋ยวจะให้สัก 2-3 วันเลยเพราะเวลาไม่น่าจะได้เพิ่มนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรายการของเราวันนี้ก่อนจบไปยังไงฮะ
นะ ครับผมก็เช่นเคยครับไปชมกันครับว่าวันนี้ใครจะบอกต่อใครนะครับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงบอกต่อ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ก็เรื่องราวของคุณพ่อจริงๆตอนผมอยากจะเริ่มจากการขอโทษกันนะครับขอโทษครับ เพราะว่า <coughs> ผมเองกับคุณพ่อเนี่ยก็ ไม่ได้เจอกันบ่อย ทั้งเรื่องของงานเรื่องของอะไรการทำใช้ชีวิตประจำวันตอนนี้ก็ ห่างหายกันไปก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่อาจจะไม่ได้แวะเวียนไปหาอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็ยัง คิดถึงอยู่เสมอรักคุณพ่ออยู่เสมอนะครับเมื่อก่อนเคยอยู่บ้านเก่าแล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยก็ จะ มา รับไปเที่ยวทุกๆแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ที่ประทับใจมากคือคุณพ่อมารับปั๊บ แล้วคุณพ่อก็ไปตอกบัตรแล้วคุณพ่อก็พาไปเที่ยวเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ด้วย ทำงานแบบพ่อจังเลย ตอนนี้ก็จะพยายาม นะครับจะพยายามเป็นลูกที่เหมือนกับว่ากลับไปแล้วก็คุณพ่อดีใจให้เหมือนกับที่ตอนเด็กๆที่ผมไปเจอคุณพ่อแล้ว ผมดีใจครับ ขอบคุณครับ
รายการ